ลักษณะของภิกขุผู้มีศีล นัยยะที่3อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังทำพีชคามและภูตคามให้กำเริบคืออะไรบ้าง คือพืชที่เกิดแต่ราก พืชที่เกิดแต่ต้น พืชที่เกิดแต่ผล พืชที่เกิดแต่ยอด และพืชที่เกิดแต่เมล็ดเป็นที่ห้า ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการทำพีชคามและภูตคามเห็นปานนั้นให้กำเริบแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเป็นผู้ทำการบริโภคสะสมอยู่เนืองๆคืออะไรบ้าง คือสะสมข้าวบ้างสะสมน้ำดื่มบ้าง สะสมผ้าบ้าง สะสมยานพาหนะบ้าง สะสมเครื่องนอนบ้าง สะสมของหอมบ้าง สะสมอามิสบ้าง ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการบริโภคสะสมเห็นปานนั้นเสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังเป็นผู้ดูการละเล่นอยู่เนืองๆคืออะไรบ้าง คือดูฟ้อนฟังขับฟังประโคมดูไม้ลอยฟังนิยายฟังเพลงปรบมือฟังตีฆ้องฟังตีระนาด ดูหุ่นยนต์ฟังเพลงขอทานฟังแคนดูเล่นหน้าศพ ดูชนช้างแข่งม้าชนกระบือชนโคชนแพะชนแกะชนไก่ ชนนกกระทา ดูรำไม้รำมือชกมวย ดูเขารบกันดูเขาตรวจพล ดูเขาตั้งกระบวนทัพ ดูกองทัพที่จัดไว้ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากดูการเล่นเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง คือทายลักษณะในร่างกายบ้าง ทายนิมิตลางดีลางร้ายบ้าง ทายอุปาตะคือของตกบ้าง ทำนายฝันทายชะตาทายผ้าหนูกัด ทำพิธีโหมเพลิงทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียน ทำพิธีซัดโปรยแกลบ ทำพิธีซัดโปรยรำ ทำพิธีซัดโปรยข้าวสาร ทำพิธีจองเปรียง ทำพิธีจุดไฟบูชา ทำพิธีเสกเป่า ทำพิธีพลีด้วยโลหิตบ้าง เป็นหมอดูอวัยวะร่างกาย หมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือน ดูลักษณะไร่นา เป็นหมอปลุกเสกเป็นหมอผีเป็นหมอทำยันกันบ้านเรือนหมองูหมอดับพิษหมอแมลงป่องหมอหนูกัด หมอทายเสียงนกเสียงกา หมอทายอายุ หมอกันลูกศร หมอดูรอยสัตว์ ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง คือทำนายจันทรคราสสุริยคราส นักกษัตริย์คราส ทำนายดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดาวประเคราะห์ ว่าจักเดินในทางบ้างนอกทางบ้าง ทำนายว่าจักมีอุกกาบาตหูมเพลิงแผ่นดินไหวฟ้าร้องบ้าง ทำนายการขึ้นการตกการหมองการแผ้วของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวจะมีผลเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้บ้าง ส่วนภิกขุในศาสนานี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง คือทำนายว่าจักมีฝนดีบ้างจักมีฝนแล้งบ้าง อาหารหาง่ายอาหารหายาก จักมีความสบายจักมีความทุกข์จักมีโรคจักไม่มีโรคบ้าง ทำนายการนับคะแนนคิดเลขประมวลแต่งกาบกลอนสอนตำราว่าด้วยทางโลกดังนี้บ้าง ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่ คืออะไรบ้าง คือดูฤกษ์อาวาหะ ดูฤกษ์วิวาหะ ดูฤกษ์ทำการผูกมิตร ดูฤกษ์ทำการแตกร้าว ดูฤกษ์ทำการเก็บทรัพย์ ดูฤกษ์ทำการจ่ายทรัพย์ ดูโชคดีโชคร้ายบ้าง ให้ยาบำรุงครรภ์บ้าง ร่ายมนต์ผูกยึดปิดอุดบ้าง ร่ายมนต์สลัด ร่ายมนต์กั้นเสียง เป็นหมอเชิญผีถามบ้าง เชิญเจ้าเข้าหญิงถามบ้าง ถามเทวดาบ้าง ทำพิธีบวงสรวงพระอาทิตย์ บวงสรวงมหาพรหม ร่ายมนต์พ่นไฟ ร่ายมนต์เรียกขวัญให้บ้าง ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้ เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมณะหรือพราหมณ์บางพวก ฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่ คืออะไรบ้าง คือบนขอลาภผลต่อเทวดา ทำการบวงสรวงแก้บน สอนมนต์กันผีกันบ้านเรือน ทำกระเทยให้เป็นชาย ทำชายให้เป็นกระเทย ทำพิธีปลูกเรือน ทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือน พ่นน้ำมนต์ บูชาเพลิงให้บ้าง ประกอบยาสำรอกให้บ้าง ประกอบยาประจุ ประกอบยาถ่ายโทษข้างบน ประกอบยาแก้ปวดศีรษะ หุงน้ำมันหยอดหู ทำยาหยอดตา ประกอบยานัด ประกอบยาทำให้กัด ประกอบยาทำให้สมาน เป็นหมอป้ายยาตา เป็นหมอผ่าบาดแผล เป็นหมอกุมาร หมอพอกยาแก้ยาให้บ้าง ส่วนภิกขุในธรรมวินัยนี้ เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้ว แม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง